สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์ วันนี้พาเข้าครัวมาทำ เราจะหมักหมูให้นุ่มๆนะคะ เราจะหมักหมูให้นุ่มยังไง มาดูกันนะคะ วันนี้แม่มีวิธีทำและวิธีเลือกหมู และวิธีหั่นหมูที่จะ ใช้ในการหมักนะคะ หมูที่เราเอ่อจะมาหมักนะคะ เราจะเอาไว้ผัด ไว้แกง ไว้ทอดก็ได้นะคะ หมักครั้งเดียวใช้ได้หลายเมนูเลยค่ะ โดยเฉพาะผัดหรือจะทำต้มจืดก็ได้นะคะ ถ้าทำต้มจืดถ้าเป็นหมูสับ เราก็เอาหมูที่เราหมักนำมาสับ เราก็ไม่ต้องหมักอีกเลย แล้วก็ต้มจืดได้เลยนะคะ ก็จะอร่อย เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ วิธีเลือกหมูนะคะ เลือกหมูสันในนะคะ หรือใครจะเป็นสันนอกเป็นตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ เอ่อ แล้วก็มาหั่นหมู การที่จะหั่นหมูนะคะ จะเป็นวิธีที่ช่วยให้หมูเขานุ่มอีกวิธีหนึ่งก็คือ เราจะหั่นตามขวางของเนื้อหมูนะคะ นี่คือหมูตามขวาง แต่ถ้าเราหั่นตามยาวที่มันเป็นเส้นๆน่ะ เวลานำไปผัดหรือนำไปแกงนำไปทอดก็จะเหนียวนะคะ เดี๋ยวแม่จะมาหั่นให้ดู นี่นะคะ ตามขวางเราจะมองให้ ให้ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็หั่น หั่นหมูหมัก เราจะ หั่น ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กตามที่เราต้องการได้หมดนะคะ เราดูลายของหมูแล้วก็ หั่นได้เลยนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็น แบบนี้ค่ะ เราได้หมูหั่นเรียบร้อยนะคะ ให้เรามาทำน้ำกันเลยค่ะ สูตรของคุณแม่นะคะ ก็จะไม่ยุ่งยาก แม่ใส่โซดาค่ะ ในการหมัก ใส่น้ำโซดาลงไปนะคะ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ สอง สาม สี่ ห้า น้ำตาลมะพร้าวค่ะ กับเกลือ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการหมักของแม่ น้ำมันงานะคะ เราใช้ใช้ลงไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหอม อย่างดีเลย แล้วก็แป้งค่ะ แป้งครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งจะเป็นแป้งมันนะคะ หรือแป้งข้าวโพดก็ได้ แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้าๆกันนะคะ แล้วก็เติมพริกไทยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมของพริกไทย หมูหมักสูตรนี้เราจะใช้ไปเป็นราดหน้าก็ได้นะคะ สารพัดประโยชน์ ผัดก็ได้ เราทำหมักไว้ตอนเช้าๆ เราก็ นำมาหมักมาผัด มาทอด เหมาะสำหรับให้เด็กทานไปโรงเรียนได้เลยนะคะ เราได้น้ำหมักเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เป็นซอสหมักของเรา เราก็มาเทใส่หมูเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอ น้ำออกนิดนึง เทราดลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็มา คลุกเคล้าหมู กับน้ำหมักให้เข้ากันนะคะ เราขยำไปจน น้ำ น้ำซอสหมักของเราซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำเข้าตู้เย็นโดยใส่กล่องนะคะ หรือใครจะมีพลาสติกแรปนะคะ ใส่หรือว่าเป็นฝาหม้อใส่แล้วก็ใส่นำเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะ ก็หมักไว้สักประมาณอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราก็สามารถจะนำมาผัดได้นะคะ ถ้าจะหมักค้างคืนไว้ยิ่งดีใหญ่นะคะ หมูเขาก็จะนุ่ม แล้วก็พอตอนเช้าเราก็ไม่ต้องวุ่นวายในการที่จะมาหมักหมูเพื่อทำกับข้าวให้เด็กๆไปโรงเรียนเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ นำเข้าแช่ตู้เย็นไม่ต้องใส่ช่องฟิตนะคะ ใส่แช่ตู้เย็นธรรมดา ถ้าเราหมักอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ เอ่อ เราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ แล้วเราสามารถเก็บได้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ จะเห็นได้ว่าเนื้อเขาจะเด้งๆนะคะ เทปนี้แม่ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ